เอาดิเอาดิเอาถีบ เอาขึ้นเชือกขึ้นเชือกไม่ใช่มวยปล้ำไอ้สัตว์
ก็กราบขอโทษ
สวัสดีครับ
สมาคมเหรอ
ครับสมาคมมวยไทยอุดรจากทั่วประเทศแหละครับ
เป็นไงดราม่าอะไรนะครับ
ก็เป็นคลิปพี่ฝ้ายเมค้ากับแป้งฝุ่นพี่แป้งฝุ่น
แป้งฝุ่น ครับผม
ทำอะไร
ก็ใส่บิกินี่คือไปต่อยแล้วอาจก็สนุกเกินเลยอ่ะเขาเรียกว่าสนุกจนเกินเลย อันนี้โดยอันนี้คือความคิดผมเองด้วยนะ เพราะว่าเอ้ยก็เลยทบแป้งฝุ่นเราลอง ใส่บิกินี่ขึ้นไปชกเองเลยไหมอย่างเงี้ยเพื่อจะให้มันสนุกขึ้น
สร้างสีสัน
จนลืมไปว่าเอ้ยมันเลยเถิดไปหรือเปล่า ก็ฝากขอโทษด้วยนะครับ อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับทางผู้จัดมวยเท่าไหร่หรอก เพราะว่าผมเองนี่แหละที่ขึ้นไปแล้วก็ไปสนุกแล้วก็ขอเปลี่ยนชุดเองเพื่อที่จะอะไรเองนั่นแหละ
อยากให้มันสร้างสีสันสร้างความเสียงหัวเราะ
เพราะ ใช่
จะได้ไม่เครียดเนาะประมาณนี้
ครับครับอันนี้ฝากด้วยผมเอง
ไม่แต่สุดท้ายผมก็ต้องได้รับผิดชอบอยู่ดีแต่ก็
ใช่ใช่
ไม่แก้ตัวใดๆนะ
ไม่แก้ตัวใดๆด้วย
ไม่แก้ตัวใด
จริงๆเราเป็นเจ้าของสถานที่เราต้องยอมรับข้อผิดพลาดตรงนี้เนาะก็ขอโทษด้วยนะครับ
ใช่ ขอโทษด้วยนะครับ
ถ้าจัดครั้งต่อไป
ต่อสมาคมมวยไทยด้วยเนาะ
ครั้งต่อไปจะไม่มีให้เกิดขึ้นอีกแล้วมีแต่จะสนุกอย่างเดียวที่ต่อยจริงด้วย
แน่ใจ
ครับก็ถือว่าเนาะ
คายอ้อ
เพิ่นได้
วันที่เท่าไหร่ใครออกลง
ใครออกเพิ่นฮู้แล้วล่ะว่าจะสายวันที่17กรกฎาคมนะ
อ๋อ
อันนี้ก็
ไม่ต้องเบ้าดอก
เนาะบ่ต้องบอกเพิ่นฮู้แล้ว
ครับ
โอเค
ก็
ในส่วนของพี่ไฟกับพี่แปงฝุ่นเนาะก็ถือว่าเพิ่นได้ขอโทษขออภัยไปกันไปแล้วก็ถือว่า
ครับผม แมน
อีกมุมนึงก็เพิ่นอยากความคิดของเพิ่นอาจสิไป สร้างสีสันเนาะ
สร้าง
อยาก
สร้างสีสันสร้างรอยยิ้มสร้างเสียงหัวเราะแต่ว่าถ้ามันเลย
สีสัน
มันเลยเกิด
เกินหรือมันเกินขอบเขตของว่ามวยไทยผมก็ดูคอมเมนต์อยู่ก็
ศิลปะ
กราบขออภัยด้วยกันเพราะผมก็เป็นส่วนหนึ่งที่มาอยู่กับเพื่อนฝูง
ครับผม
ครับครับ
นะครับดูแลกันหักแพงแบ่งปันกันยังไงก็นะครับขอโทษขออภัยแฟนมวยกันแล้วกันเนาะ
ฝากขอโทษด้วยครับ
ขอโทษขออภัยแฟนมวย
ครับ
ทั้งประเทศด้วยแล้วกันเนาะที่เราทำมันเลยเถิดเกินไป
ใช่ครับ ผมก็ขอโทษ
ครับ
มากๆครับ ที่เลยเกินไปเพราะว่าแป้งฝุ่นก็ไม่เกี่ยวด้วยเพราะว่านี่ทักบอกเองว่าเอ้ยแป้งฝุ่นใส่บิกินี่เต้นกับพี่ไหมไอ้ต่อยกันไหมอย่างนี้เองนะครับฝากด้วยนะ
ถามน้องอ้อคนกรุงเทพ
ฮะ
เป็นไงบ้างเมื่อคืน
ผมมานั่งอะไรตรงนี้เนี่ย
คุณภาคมวยมันมากเลยนะ
ผมไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรเลยนะครับผมพาต้าสมุไรมาต่อยกับเมกอภิสิทธิ์ครับ ผมไม่เกี่ยวเรื่องนี้
แล้ว ก็หลายๆคู่ด้วยถ้าหลายๆคู่ด้วยถ้าเกิดว่าอาจจะทำไม่ดีหรืออาจจะทำไม่เหมาะไม่ควรก็ฝากขอโทษแทนน้องๆและคู่อื่นๆด้วยแล้วกันครับ
ต้องขอโทษสมาคมมวยไทยเนาะประเทศไทยด้วย
ขอโทษด้วยครับ แห่งประเทศไทยด้วย
ของประเทศไทยจังหวัดอุดรด้วย
ทางผู้ใหญ่เขาโทรมาแล้ว
โทรมาแล้ว
ครับผม
ลงมาแล้วเหรอ
โทรมาแล้วโทรมาแล้ว
ทางผู้ใหญ่โทรมาแล้วครับทางสมาคมมวยไทยอุดรก็
เคลียร์กันยัง
ก็จะรับ
เบื้องต้นผมก็ขอโทษผู้ใหญ่ทางโทรศัพท์แล้วแล้วนี่ท่านก็เลยนัดวันจันทร์นี้ให้เข้าไปหารือกันให้เข้าไป
ไปรับ ทราบ
ติเตียนผมก็น้อมรับนะครับผมก็
เหมาะสมเนาะประมาณนี้
ใช่ครับใช่ครับเราก็น้อมรับแล้วก็เดี๋ยวจะเดินทางไปครับ
ครับ
ครับผมประมาณนั้นครับ
ไอผมต้องไปด้วยไหม
น่าจะไม่ต้องครับเดี๋ยวผมไปแทนก็ได้ครับ
ก็ฝากขอโทษไปทางพี่เขาด้วยแล้วกันครับ
ครับผม ครับผมครับ
ครับผม ครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอโทษครับ
ครับ